โอเค เป็นคลิป3นะคะ เมื่อกี้ เพลินไปนะคะ ผ่านไปตั้งเท่าไหร่นะ11 นาที นะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนนะเป็น3-2แล้วนะคะ เมื่อกี้คุณสุทำ2-2แล้วเขาตึงไปคุณสุเลยมาเปลี่ยนเป็น3-2นะคะ3-2ก็คือ โซ่3สลับโซ่2นะคะ คือเพื่อนงั้นเพื่อนต้องคอยดูช่วงที่เรา ลดแต้มว่า เขาตึงไปไหมนะคะ ถ้าเขาตึงไปเราต้องไปทีละแต้มนะคะ ไปทีละแต้มเนาะ ตอนนี้คุณสุเปลี่ยนนะเป็น3-2นะคะ1 2 x 1 2 3 x 1 2 x 1 2 3 x 1 2 x 1 2 3นะคะ สลับอย่างนี้นะคะ1 2ถ้า2เสร็จแล้วก็มา3 1 2 3นะคะ1 2นะคะ2 3นะ1 2 2 3เมื่อกี้2ตอนนี้ก็ต้องมา3นะคะ2เมื่อกี้3ตอนนี้ก็ต้องเป็น2นะคะ เมื่อกี้2ก็ต้องมาเป็น3นะคะ1 2นะคะ น่าจะเข้าใจแล้วนะคะ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้ว ค่ะ3 2อยู่แค่นี้แล้วค่ะ มาดูเห็นไหมคะมันไม่พอง เห็นไหมคะ มันไม่พอง ถ้ามันไม่พองนี่เราทำ ไปได้เลยนะคะไปได้เลย จุดเริ่มต้นเราอยู่ไหนสุดยังหาไม่เจอเลยนะ มันเกินกันขนาดนั้นใช่เหรอ น่าจะอยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้ มาเรามาถักไปนะคะ เมื่อกี้2ใช่ไหม3อันนี้ก็3อันนี้2นะคะอันนี้ก็3อันนี้2 x อันนี้ก็3 x อันนี้ก็2 x ตัวนี้ก็3 x อันนี้ก็2 x ตัวนี้ก็3เห็นไหมคะ พยายามพูดด้วยเพื่ออะไร เพื่อระบบประสาทเราจะรับเข้าไปตอกย้ำแล้วมันจะจำแม่นมันจะฝัง นะคะ3 2นะคะ อันนี้3 x แล้วก็2เห็นไหมคะประสาทจะไม่หลงค่ะ3 x แล้วก็2 x แล้วก็3 อีกแล้วก็2อีกแล้วก็3ถ้ามันตึงเพื่อนก็ทำเหมือนคุณสุทำนะคะ ทำ2 3นะคะ ถ้าทำ2 2 2ทุกช่อง มันตึงนะคะเปลี่ยนเป็น2 3แล้วเสร็จแล้วเราค่อยมาทำ2 2ได้นะคะ เหมือนลดทีละแต้มนะคะ ตามหลังจริงต้องลดทีละแต้มแต่นี่รู้สึกว่าจะดึงไปเลยรู้สึกมันตึงนะคะ เริ่มสวยแล้วนะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่ก็2เนาะ นี่3ถ้าหยุดปุ๊บก็ลืมทันทีแล้วค่ะ ถ้าหยุดถ้าไม่ต่อเนื่องลืมทันทีนะคะ เดี๋ยวเราก็ถักไป เราเพิ่งได้4 นาทีเอง นะคะ ก็ถัก3 2นี่ไปจนก็ ครบรอบอันนี้เป็นรอบเท่าไหร่คะ รอบที่3เนาะ รอบที่1คุณสุทำ5นะคะรอบที่2คุณสุทำ3และรอบนี้คุณสุทำ2 3นะคะ เราถักไปเรื่อยนะคะ2 3ให้มันไปชนรอบที่คุณสุเริ่มต้นคือ คุณสุเริ่มต้นด้วย3ได้ไง ถึงแล้วค่ะค่ะตอนนี้เราก็2เห็นไหมคะเราเริ่มต้นด้วย3ก็มาจบด้วย2แล้วก็ลงตรงที่เราเริ่มต้นแล้วก็ดึงผ่านเห็นไหมคะ ดึงผ่านนะคะ ตอนนี้เราก็วกเข้ารูนี้ นะคะตอนนี้เราก็ทำ2 2นะคะ อันนี้ทำ2 2นะคะจะทำ2 2ทุกช่องแล้วนะคะเมื่อกี้2 3อันนี้คือแถวที่4แล้วนะคะ แต่เราจะได้คอนี้เราทำ4-5 รอบนะคะ ไม่ใช่หมูหมูนะ เราจะได้คอนี่ก็ เล่นเอา เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่เราทำคอแล้วก็สบายนะคะ แถวนี้ก็คือแถวที่4นะคะ แถวแรก5 3 3 2แล้วก็2นะคะ พอแถว2นี่คุณสุก็ จะจบที่2 2นะคะ พอจบที่2 2แล้วคุณสุก็จะ ใส่กระดุมหรือว่าใส่อดอปอะแดปเขาให้ดูเขาเรียกว่าใส่เครื่องประดับนะคะแต่งตัวสวยแล้วก็ใส่เครื่องประดับแต่นี้นะคะ อันนี้คือการแต่งตัวนะคะ แต่งตัวสวยแล้วก็ใส่ แหวนใส่ต่างหูใส่ อะไรให้มันสวยขึ้นมาคือเราตัดชุดใส่แล้วก็สวยแล้วว่าชุดนี้เหมาะสมกับร่างกายเราแล้ว เราก็ใส่เครื่องประดับเข้าไปนะคะว่าจะใส่มุกใส่เงินใส่พลอยใส่เพชรก็ว่าไปอีกทีหนึ่งอันนี้ตอนนี้นะคะก็คือการจบของงานเก็บคออันนี้ก็สุพูดเปรียบเปิม <laughs> เปรียบเทียบนะคะ พูดนอกเรื่องนะคะเพื่อให้เพื่อน ฟังแล้วก็เพื่อนๆไปนะคะเพื่อนไป อันนี้คือ22นะคะ22เสร็จตอนนี้คุณสุก็จะประดับเลยนะคะ ประดับอาจจะทำเหมือนชาย นะ ชาย นะคะ ก็คือทำเป็นกระดุมขึ้นมาเล็กๆนะคะ ไม่ต้องดีไซน์อะไรเยอะหรอกค่ะเพราะว่าดอกเขาสวยแล้วนะคะ งานเขาสวยแล้วนะคะไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ เดี๋ยวก็ เพื่อนก็ดูคุณสุไปคุณสุทำ22อยู่นะคะ22อยู่ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะคะ22นะคะ ทำให้รอบนะคะ ไอ้พูดถึงไอ้ ประดับเนี่ย ประดับเป็นหอยเป็นเต่าน้อยเล็กๆหรือไม่ก็ เป็นเกล็ดหอยหรือว่าเป็น กระดุมเล็กๆได้นะคะแล้วแต่เรานะคะตอนนี้เราสิ่งประดับก็คือ จะไม่ล้างเขาเข้าไปแล้วนะคะก็คือ เราเสร็จแล้วเราจะวางดูแล้วเสร็จแล้วเราก็จะ วิเคราะห์ว่าจะล้างหรือไม่ล้างพอดีหรือยังอะไรนะคะ ถ้ามันแคบแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้อง ล้างเขาเข้ามาอีกนะคะแล้วก็หยุดแค่นี้แล้วก็ ทำโซ่สองเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเราดูแล้วว่า ต้องการให้คอเข้าไปอีกอะไรเงี้ย เราค่อย ทำเป็นโซ่หนึ่งกั้นระหว่าง คือลดแต้มเขาอีกหนึ่งแต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าพอดีแล้วล่ะฉันต้องการเท่านี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปลดแต้มนะคะ เราก็ทำเป็นโซ่สองนะคะ อันนี้ก็ เป็นการสอนในการเก็บ คอฟางๆคอสี่เหลี่ยมให้เป็นคอกลมนะคะ จากสี่เหลี่ยมนะคะเพราะว่าคุณสุทำเป็น สี่เหลี่ยมอยู่เมื่อกี้ถ้าใครเห็นเสื้อสีเหลืองสุ ยกโชว์บ่อยอยู่แล้วนะคะ ก็จะมาเป็นคอกลมนะคะ คอกลมแล้วก็เป็นหน้าต่ำหลังสูงนะคะ ตอนนี้คุณสุอยู่แถวที่ ที่4ก็คือโซ่2โซ่ 2x นะคะ จะอยู่โซ่ 2x นะคะ แถวแรกคุณสุทำโซ่5นะคะแถว2คุณสุทำโซ่3นะคะแถว3คุณสุทำโซ่2กับโซ่3สลับกันแล้วก็ แถว4คุณสุทำโซ่2ก็คือโซ่แถวสุดท้ายคุณสุก็จะไม่ดิ้นเข้าไปอีกแล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะประดับให้เลยนะคะ คุณสุจะวางให้ดูนะคะ